ก็ไม่ทำไม จริงๆ เรื่องพ่อป่วยอ่ะ ก็น่าสงสารอยู่นะ แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมาทำตัวเป็นโจรป่ะ ต่ำชิบหาย
ต่ำที่อะไร
ไม่คนนี้ไม่ขับเลย ใช่
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
เราไม่ได้ทำนะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เราถาม ว่าทำแบบนี้ทำไม
ก็ไม่ทำไม จริงๆ เรื่องพ่อป่วยอ่ะ ก็น่าสงสารอยู่นะ แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะมาทำตัวเป็นโจรป่ะ ต่ำชิบหาย
ต่ำที่อะไร มึงพูดให้มันดีๆนะเว้ย กูบอกแล้วนะกูไม่ได้ทำมึงเป็นอะไรมากป่ะ ฮะ มึงเป็นเหี้ยอะไร
เป็นอะไรใครๆเขาก็รู้ว่ามึงเป็นโจรอ่ะ
มิกกี้พอแล้ว อย่ามามัวได้ปะถ้ามันไม่รู้อะไรอะ
ปล่อย ทุกคนฟัง รู้เรื่องเงินล้านที่หายไปแล้วใช่ปะ แล้วรู้ปะ ว่าใครแม่งเป็นคนขโมย อยากรู้ก็ดูแฮชแท็กเงินล้านสุดฤทัยดิ เห็นแล้วใช่ปะ ในใบเสร็จเป็นชื่อพ่ออีโรส แม่มันเพิ่งมาร้องไห้ในไลฟ์ อ้อนวอนให้คนช่วยซื้อของอยู่เลยไม่ใช่หรอ ไม่กี่วันถัดมา ก็มีใบเสร็จนี้ออกมา หมายความว่าไงอ่ะ ก็หมายความว่าอีโรสแม่งเป็นโจรไง
Get Rich เปิดโรงเรียนปล้น ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่ม ดูได้ที่วิวเท่านั้น